ไม่รู้ว่าข้าชื่ออะไรน่ะ
ท่านโรซาเรียไง
ลงมาแล้วก็จับเลยดีกว่า
ยิงทิ้งจะดีไหมน่ะ
ใช่
จะเป็นกบฏอย่างนั้นหรือ
ให้ตาย
ถ้าข้าพูดถูกมันก็ไม่หาไง
ให้อีกรอบ
ชื่ออะไร
ให้อีกรอบ
ออโรล่าออโรล่า ข้ารู้แหละข้ารู้ข้าฉลาดจะตาย
ข้าชื่ออะไรข้าชื่ออะไร
นั่นแน่นั่นแน่
อาโรส
โรส
แล้วคนที่ข้างหน้าข้าชื่ออะไร
ท่านคลิมอ่ะคลาย
คาริมคือใครเนี่ย
เมื่อกี้ลิ้นมันปิดอยู่ตอนนี้ลิ้นเปิดแล้ว
แล้วสรุปข้าคือชื่ออะไร
ชื่อโรสไง
ไม่ใช่
เสียงใครเป็นใครวะเนี่ย
งั้นแล้วข้าชื่ออะไรอ่ะ
ผู้หญิงคาราวานนี่
แล้วใส่หน้ากากเหมือนกันด้วยนะแล้วดูแล้วเสียงก็คล้ายกัน
ข้าคนที่ถือปืนเนี่ยคือใคร
เดี๋ยวก่อน
แฟน
โรสไง โรซาเลียกับโรสก็คือคนเดียวกันไงใช่ปะ
ใครอยู่นี่ใครอยู่นี่
ใครเป็นใครวะเนี่ย
ข้าชื่อเอเลนอร์คิมสัน ในคาราวานข้าเรียกว่าคิม
เดี๋ยวข้าขอฟังเสียงรถหน่อย
ข้าอยู่นี่บอส
มันไม่เหมือนกันตรงไหนวะเนี่ย
เข้าใจนะ
โคตรเหมือนเลย
โรซาเลียลูซี่
ตรงไหนนะ
โรซาเลียลูซี่ลูซี่
และรอเรือเหมือนกันหมดด้วยนะอ๋อข้าโอเควันนี้ข้าจำได้ละอ่ะลองทายอีกรอบหนึ่งรอบนี้ข้าทายถูกแน่นอน
จริงเหรองั้นผู้หญิงยืนเรียงกันไหมให้เขาทายน่ะ
ไม่เราอยู่บนม้าแต่ว่าเรา
บนม้านี่แหละบนม้านี่แหละ
ใช่เลยน่ะ
ยืนเรียงกันไหมน่ะ
ไม่พูดมาเลยข้าจำเสียงได้ละ
อ่ะข้าชื่ออะไร
ขอคนนี้ก็ผ่านไปก่อนขออีกคนขอคนนี้
ตัด choice อ่ะตัด choice อ่ะไม่เอาดิตัด choice อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะเอามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พูดชื่อไข่แท้
ข้าชื่ออะไร
เอลีนอร์คิมสันนี่ไง
ดี
นี่ใช่ไหม
ยอดไปเลยนะ
ข้าบอกแล้วข้าฉลาด
เขาตัด choice อ่ะเขาตัด choice อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไหนนะไหนขออีกรอบหนึ่ง
ข้าชื่ออะไร
เจ้าคนที่อยู่หน้าข้าใช่ปะ
จำเสียงที่ก็ท่านบอกว่าจำเสียงได้
ชื่ออะไรอ่ะ
ถ้าจำไม่ได้ก็ถอด
โรสไงก็โรสไงเสียงไกลๆอยู่เนี่ย
เอามันลงม้ามาเลยเอามันลงม้าเลย
ให้ไปถอดเสื้อออกไล่ออกจากแก๊ง
จับมันลงม้าเลยจับมันลงม้า
เอาไปตัวข้ามันหัวเราะด้วยวะเนี่ยอ๋อม้าสั่นม้าสั่นม้าสั่นเดี๋ยว
มัดมาเดี๋ยวนี้
กระทืบเลยน่ะ
กระทืบเลยหัวหน้าสั่งแล้วน่ะ
ก็ข้าบอกแล้วว่าถ้าข้าพูดถูกก็ไม่หาไง
งั้นบอกคนไหนคือโรสอ่ะชี้ชี้ชี้
โรส
ชี้ยังไง
ให้ยืนเรียงกันเลยไหมน่ะยืนเรียงกันเลยไหมน่ะ
ไม่เราสื่อสารกันบนม้ามากกว่า
ใช่แล้วน่ะเราสื่อสารต้องให้เขาแยกให้ได้นะ
อย่ายืนเรียงเลยนะถ้ายืนเรียงข้าก็จำไม่ได้นะพูดตรงๆซะ
แก้มันแก้มัน
แค่มัดเขาน่ะ
หน้าข้าจุ่มดินด้วยข้าพูดไม่ได้
ขึ้นมา
อ้าว
แล้วพูดอีกที
เออเอาใหม่เอาใหม่
แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
แต่เสียงของคิมสันเนี่ยข้าจำได้แล้วเอกลักษณ์อยู่
อือหืออือหือ
คน
ถ้าเจ้าได้ยินตอนหัวเราะน่ะเจ้าจะแยกไม่ออกเลยนะว่าใครเป็นใครนะ
เฮ้ยแต่หัวเราะข้าจำออโรราได้นะหัวเราะอร่อยมากคนนี้
เอ้านางคือคนไหนน่ะ
ต้องมาแล้วเป้าต้อง
ก็หัวหน้าแก๊งไงที่ข้าซ้อนมาอยู่นี่ไง
แล้วตอนนี้คนไหนพูดอยู่
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้
ตอนนี้คนไหนพูดอยู่น่ะ
ใช่ตอนนี้คนไหนพูดอยู่
คิมสันอันนี้คิมสันชัดเจน
แล้วตอนนี้น่ะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ท่านออโรราไง
คือคนไหนน่ะ
คนข้างหน้า
โอเค
คนข้างหน้าที่ข้าซ้อนอยู่ข้าจับกระเป๋าเขาอยู่เนี่ย
เพราะว่าเราไปจากตรงนี้ก่อนนะเมื่อกี้
ข้าคือใครน่ะ
แล้วข้าจะรู้ไหม
ไปต้นไม้เลยนะไปต้นไม้เลย
ข้าจะฆ่าเขา